สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ใหม่นะคะ อยากมาอวยพรวันเกิดให้กับคุณ JB นะคะลีดเดอร์แห่งวง GOT7 ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันที่ 6 มกราคม 2566 หรือว่า 6 มกราคม 2023 นี้นะคะ ก็เป็นวันเกิดของคุณ JB นะคะทุกคนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ใหม่ก็จะเริ่มอวยพรวันเกิดให้กับพี่ JB เลยนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to JB มีความสุขมากๆนะคะพี่ JB คิดอะไรก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ ขอบคุณที่เป็นลีดเดอร์ของวง GOT7 อย่างดี ขอบคุณที่ดูแล member ทุกคนอย่างดี ขอบคุณที่มาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับอากาเซ่ทุกคน ขอบคุณที่พี่ JB รักษาคำพูดมาโดยตลอด แล้วก็รักษาสัญญามาโดยตลอด ขอบคุณทุกๆอย่างที่เป็นพี่ JB พวกเราอากาเซ่ทุกคนนะคะ ภูมิใจในตัวพี่ JB มากๆ ภูมิใจที่สุด หวังว่าวันเกิดปีนี้ของพี่ JB จะเป็นปีที่ดีที่สุดอีกหนึ่งปีนะคะ ไม่ว่าพี่ JB จะทำอะไรเลือกเดินเส้นทางไหน พวกเราเหล่าอากาเซ่ก็จะคอยซัพพอร์ตพี่ JB อยู่ตรงนี้เสมอและตลอดไปค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ JB